สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาชมบ้านนะครับซึ่งเป็นบ้านที่กำลังพออยู่เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับด้านหลังผมเนี่ยสองร้อยตารางวานะครับราคาล้านต้นๆเองนะครับแต่ว่าบ้านหลังนี้นะครับจะอยู่ในเขตของตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีด้านหน้านี่เลยนะครับติดถนนลาดยางแบบนี้นะครับซึ่งถนนลาดยางนี้นะครับเป็นถนนลาดยางที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับแถวนี้นะครับละแวกชุมชนเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายเลยร้านค้าเดินออกไปหน่อยหน้าปากซอยก็เจอแล้วนะครับแล้วก็มีตลาดนัดเนี่ยวันเว้นวันเฉลี่ยแล้วนะครับผมระยะทางห่างจากของเราเนี่ยประมาณราวๆ สามถึงสี่ร้อย เมตรเท่านั้นแล้วก็มีทั้งโรงเรียนมีทั้ง อนามัยนะครับจะอยู่ใกล้เราเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับคนที่ไม่มีรถก็สามารถใช้เดินได้แต่ถ้าจะไปตลาดใหญ่เนี่ยครับมีรถมอเตอร์ไซค์ไว้สักคันหนึ่งก็ยังดีนะครับข้างหน้าเนี่ยครับไฟฟ้าไฟสว่างส่องทางโอ้อบต.แถวนี้ดูแลดีนะครับผมบ้านหลังเนี้ยครับแนวเขตนะครับมีแนวรั้วตั้งแต่ตรงด้านนี้นะครับประชนตรงบริเวณแนวริมกำแพงเพื่อนบ้านนะครับตรงด้านนี้เลยนะครับซึ่งด้านข้างเนี่ยก็จะมีเพื่อนบ้านที่ปลูกบ้านหลังสวยงามเอาไว้แล้วเขาก็ทำเป็นแนวกำแพงรั้วคอนกรีตนะครับซึ่งเราก็ได้อานิสงส์ไปด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันบ้านหลังเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าเข้ามานะครับอันดับแรกเลยเนี่ยจะเห็นว่ามีต้นไม้อยู่หน้าบ้านแล้วก็ดูร่มรื่นมากเนื้อที่สองร้อยตารางวานะครับเขาปลูกในส่วนของตัวบ้านพักอาศัยเฉพาะพื้นที่ใช้สอยของบ้านเนี่ยเกือบเต็มพื้นที่เลยนะครับเข้ามาแล้วแบบดูร่มรื่นมากทุกส่วนเนี่ยมองดูแล้วเหมือนลักษณะสไตล์แบบว่าคุณมาพักรีสอร์ทนะครับเดี๋ยวตามผมเข้ามาครับในส่วนแรกนะครับถ้าเกิดเราเข้ามานะครับตรงด้านบริเวณจุดเนี่ยเขาก็จะมีลูกเล่นนิดหน่อยนะครับก็จะเป็นลักษณะสไตล์สวนหินนะครับมีทางเดินที่ปูหินเอาไว้นะครับแล้วก็จะมีคอนกรีตนะครับที่โค้งขึ้นมาบริเวณส่วนแรกส่วนนี้นะครับส่วนเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกค้านะครับอยากจะใช้เป็นพื้นที่นั่งเล่นพูดคุยกันนั่งทานข้าวตอนเย็นนะครับสบายๆเลยภายใต้หลังคานี้นะครับแล้วก็ฝนเนี่ยไม่สาดด้วยนะครับหรือถ้าเกิดว่าเราจะตากผ้านะครับใช้พื้นที่บริเวณเนี่ยตากผ้า ได้เยอะเลยทีเดียว เพราะว่าใหญ่กว่าห้องนอน master อีกนะครับ ตรงส่วนบริเวณของด้านข้างเนี่ยเขาจะเทคอนกรีตขึ้นมารับกับแนวกระเบื้องที่ปูเอาไว้นะครับ ขนาดส่วนที่เป็นพื้นที่ใช้สอยด้านนอกที่นั่งกินข้าวหรือว่าตากผ้าเนี่ยเขายังปูกระเบื้องเอาไว้เลยนะครับ ง่ายและสะดวกต่อการที่เราจะทำความสะอาดมากๆเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูบริเวณตัวบ้านกันนะครับ บ้านเนี่ยเราสามารถขึ้นจากทางด้านนี้เลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะเดินจากทางสวนหินมาแล้วก็มาเข้าภายในตัวบ้านก็ได้นะครับ ซึ่งบ้านนะครับเขาก็จะทำสไตล์เหมือนกับว่าแยกห้องนอนไว้ลักษณะกึ่งกึ่งรีสอร์ทนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะครับที่มีเพื่อนมีญาติพี่น้องเยอะนะครับ อันนี้จะสบายมากเพราะว่าจะได้ความเป็นส่วนตัวนะครับ ในห้องแรกนะครับที่เราเข้ามานะครับ อันนี้เขาก็จะมีประตูกระจกนะครับ แล้วก็มีมุ้งลวดเอาไว้ให้นะครับกันแมลง ในห้องแรกเนี่ยเป็นห้องที่กว้างเลยทีเดียวนะครับ ห้องเนี่ยประมาณราวๆหกเมตรคูณสี่เมตรนะครับ จะมีแอร์ให้อีกหนึ่งตัว อันเนี้ยเราแถมให้กับลูกค้าไปด้วยนะครับผมแล้วถัดมานะครับในส่วนของห้องที่สองนะครับก็จะอยู่ตรงกันข้ามนะครับ ในห้องที่สองนะครับ ห้องนี้นะครับก็มีความกว้างไม่แพ้กันเลยนะครับ ซึ่งห้องเนี่ยจะได้ขนาดอยู่ราวๆประมาณสี่เมตรคูณสี่เมตรนะครับ แล้วห้องเนี่ยครับก็เป็นห้องนอนซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางเจ้าของเนี่ยเขาไว้สำหรับเป็นพื้นที่นั่งเล่นนะครับ มีโซฟาแล้วก็มีโทรทัศน์เอาไว้ดู ถ้าเกิดว่าใครที่มีครอบครัวใหญ่นะครับ ก็แยกห้องนอนตรงด้านนี้ออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของห้องนอนแต่ละห้องทั้งสองห้องเนี่ยครับเขาก็จะมีส่วนของด้านหลังที่เป็นประตูนะครับ เพื่อที่จะเปิดออกมาแล้วก็เข้าห้องน้ำที่อยู่ด้านนอกนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นห้องน้ำรวมนะครับในส่วนของห้องน้ำรวมนะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำที่ใหญ่เลยทีเดียวนะครับ เนื้อที่ของห้องน้ำเนี่ยก็อยู่ราวประมาณสองเมตรคูณสามเมตร ถือว่ากว้างมากๆเลยนะครับ แล้วก็เขาจะแยกตัวส่วนของเอ่อพื้นเปียกกับพื้นแห้งเอาไว้นะครับ แล้วก็จะมีกระเบื้องนะครับที่เขาปูเอาไว้ทั้งด้านพื้นแล้วก็ฝาผนัง เพื่อให้ง่ายและสะดวกต่อการที่จะทำความสะอาดนะครับเราเดินเถิบเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็จะผ่านทั้งสวนหินทั้งสวนต้นไม้ที่ให้ความร่มรื่นนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณช่วงของกลางระหว่างตัวบ้านนะครับ เขาจะมีสระน้ำพุเอาไว้นะครับ อันนี้เหมาะมากๆสำหรับสไตล์ใครที่ชอบมีน้ำตกนะครับผม เพราะว่าน้ำพุเนี่ยครับเขาจะมีส่วนเชื่อมต่อมาจากตัวน้ำพุหินนะครับ ที่อยู่บริเวณด้านหน้าทางด้าน นี้นะครับ ซึ่งน้ำพุตอนเนี้ยเขาไม่ได้เปิดใช้นะครับ เพราะว่าเจ้าของเขาก็แบบไปๆมาๆ เขาก็กลัวว่าเดี๋ยวตะไคร่มันจะขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ปิดเอาไว้นะครับ ในส่วนของส่วนหินเนี่ยปั๊มน้ำเนี่ยยังคงเปิดทำงานได้นะครับ ไหลจากส่วนหินมานะครับ แล้วก็จะลงไปสู่บ่อน้ำพุนะครับผม บริเวณด้านข้างนะครับ ด้านหน้าเราก็จะเห็นว่าเขาจะมีแนวเขตรั้วนะครับ ที่กั้นบริเวณเอาไว้นะครับ ซึ่งตรงด้านเนี่ยตอนนี้เป็นแค่รั้วลวดหนามนะครับ ก็เลยมองดูหน้าบ้านแบบโปร่งแบบโล่งมากๆเลยนะครับ ลมก็จะพัดเย็นดีมากๆบ้านหลังนี้นะครับที่เขาปลูกสร้างเนี่ยในเรื่องของทิศทางเนี่ยเขาจะปลูกหันหน้าไปทางด้านฝั่งของทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็จะมีลมแล้วก็มีแดดอ่อนๆในช่วงของตอนช่วงเช้า ส่วนในช่วงเย็นนะครับจะให้พื้นที่แบบร่มมากๆเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในส่วนของห้องโถงนะครับ ในส่วนของบริเวณด้านหน้าตรงช่วงกลางที่เป็นรอยต่อเชื่อมต่อกับทางด้านบ่อน้ำพุนะครับ จะเป็นพื้นที่โล่ง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไว้สำหรับการนั่งเล่นลมเย็นๆ ตรงด้านเนี่ยโหแบบทำอะไรได้อีกเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะเป็นพื้นที่โล่งแล้วก็มีหลังคาเมทัลชีตนะครับที่คลุมอีกทีหนึ่งแล้วก็จะมีส่วนของครัวนะครับที่เขาทำเป็นแนวกำแพงกั้นบริเวณเอาไว้นะครับ ซึ่งในส่วนครัวเนี่ยก็จะเป็นครัวที่อยู่ด้านนอกของตัวบ้านนะครับ เวลาที่ทำกับข้าวเนี่ยตัวกลิ่นเนี่ยก็จะไม่เข้าไปรบกวนภายในตัวบ้านนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะขยายนะครับห้องครัวก็ได้นะครับ หรือว่าในส่วนของบริเวณพื้นที่โล่งๆที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยส่วนเนี่ยท่านจะต่อเติมเป็นตัวบ้านเป็นตัวห้องนอน หรือว่าห้องนั่งเล่นห้องรับแขกเนี่ยสามารถทำได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าภายใต้พื้นที่ใช้สอยอยู่ราวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรเนี่ยถือว่ากว้างมากเลยนะครับสำหรับพื้นที่ สองร้อย ตารางวานะครับ เดี๋ยวเราเข้าในส่วนถัดไปนะครับ ในส่วนของห้องถัดไปเนี่ยจะเป็นห้องโถงแบบโล่งๆกว้างมากเลยนะครับ ห้องนี้ ห้องนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่มีไอเดียอะไรนะครับ สามารถที่จะเสริมเข้ามาได้เลย เพราะว่าดูจากลักษณะเนี่ยแล้วนะครับ ห้องเนี่ยจะกว้างอยู่ราวประมาณ สิบ เมตรนะครับ ความลึกเนี่ยอยู่ราวประมาณ หก เมตรนะครับ เรานึกถึงนะครับว่าห้องเนี่ยเปรียบเสมือนกับห้องสัมมนาห้องนึงเลย ซึ่งบรรจุคนเนี่ยได้ถึง ยี่สิบถึงสามสิบ คนเลยนะครับ อันนี้นะครับก็เหมาะสำหรับการที่เราจะปรับเป็นห้องนั่งเล่น หรือว่าเป็นลักษณะของสไตล์คาราโอเกะก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดเรามีญาติเยอะนะครับ มาเที่ยวต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับ เราก็อาจจะปรับเป็นลักษณะของที่นอนนะครับที่ปูพื้นได้นะครับ ในส่วนของห้องที่เป็นห้องโถงใหญ่นี้นะครับ เรายังสามารถที่จะปรับเป็นสไตล์ห้องพระก็ได้นะครับ หรือว่าอยากจะมีไอเดียอะไรนะครับ แต่งเติมเนี่ยใส่เข้ามาได้เต็มที่เลย เพราะว่าห้องกว้างจริงๆ ห้องนี้นะครับมีห้องน้ำให้กับอีกหนึ่งห้องด้วยนะครับผม อ่าแล้วห้องน้ำห้องนี้นะครับก็เป็นห้องที่กว้างเลยทีเดียวนะครับ ขนาดก็อยู่ราวประมาณ สอง เมตรถึง สาม เมตร เวลาที่เรามีห้องน้ำกว้างๆเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่าเวลาที่เราเข้าไป ใช้ห้องเนี่ยจะไม่อึดอัดนะครับ ซึ่งบ้านหลังเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเราดูในส่วนของตัวถัดไปนะครับ บริเวณเนี่ยด้านนอกรอบๆบ้านนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นด้านหลังของตัวบ้านเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่ามีแนวกั้นเป็นแนวกำแพงนะครับ ปูนระหว่างเพื่อนบ้านกับของเรานะครับ ซึ่งส่วนนี้ครับในเรื่องของอาณาเขตอย่างเงี้ยก็จะชัดเจนมากๆเลย แล้วก็ต้องบอกว่าดูสะอาดตามากๆนะครับ ด้านหลังอันนี้ต้องบอกว่าได้อานิสงส์จากเพื่อนบ้านจริงๆนะครับ เพราะเขาทำมา แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเราก็จะปลูกต้นไม้นะครับ ยาวไปทางด้านเนี่ยก็จะเป็นพวกไม้ผลมีทั้งมะพร้าวมีทั้งมะยมนะครับที่ปลูกอยู่ราวๆประมาณแถวๆด้านหลังนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของแนวขอบเขตด้านหลังเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาพูดถึงเนื้อที่ขนาดบริเวณสำหรับบ้านหลังนี้กันดีกว่านะครับ แล้วสำหรับรูปแปลงผังแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ จะมีขนาดเนื้อที่เนี่ยอยู่ที่ สองร้อย ตารางวานะครับโดยที่ด้านหน้าครับที่ติดกับถนนลาดยางนะครับจะอยู่ทางด้านของฝั่งทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับจะมีหน้ากว้างติดถนนลาดยางเนี่ยอยู่ราวประมาณ สิบเจ็ด เมตรครับแล้วก็ความลึกนะครับจากด้านหน้าเข้ามาจนถึงด้านท้ายนะครับก็จะมีความลึกอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับเนื้อที่ สองร้อย ตารางวาพร้อมกับบ้านนะครับที่มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับทั้งหมดนะครับเป็น สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องโถงใหญ่แล้วก็มี สอง ห้องน้ำนะครับเป็นห้องน้ำในตัวหนึ่งแล้วก็ห้องน้ำที่อยู่ด้านนอกแล้วก็มีพื้นที่ตลาดพื้นที่บริเวณส่วนครัวพื้นที่บริเวณส่วนของซักล้างรวมไปถึงพื้นที่ใช้ อเนกประสงค์นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรของตัวบ้านโดยประมาณทั้งหมดนะครับราคาขายเนี่ยเพียงแค่หนึ่งล้านสามแสนบาทถ้วนเท่านั้นซึ่งราคานี้นะครับพร้อมทั้งค่าโอนค่าใช้จ่ายให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยบอกได้เลยนะครับว่า ต่อรองได้ใครที่สนใจอยากให้ลองเข้ามาชมกันก่อนนะครับตัวเอกสารสิทธิ์เนี่ยจะเป็นนสสามกนะครับแต่ว่าสามารถที่จะซื้อถือจดจำนองได้นะครับอันนี้ก็ลูกค้าท่านไหนนะครับที่กำลังมองหาบ้านสไตล์ราคาล้านต้นๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเหมาะเลยเพราะว่าได้พื้นที่ถึงสองร้อยตารางวาเลยทีเดียวแถมยังอยู่ในเขตชุมชนหมู่บ้านด้วยนะครับในเขตชุมชนหมู่บ้านร้านค้าเราก็เดินไปได้นะครับ สองถึงสามร้อย เมตรซื้อผักมาทำอาหารก็ได้นะครับซึ่งเขาก็จะมีตลาดนัดนะครับวันเว้นวันกันเลยทีเดียวแล้วก็มีโรงเรียนนะครับมีอนามัยอยู่ในรัศมีแค่เจ็ดร้อยเมตรเท่านั้นนะครับเดินไปนิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับแล้วก็ตรงที่ตรงนี้นะครับจะอยู่ห่างจากถนนสี่เลนนะครับสามสองศูนย์แปดเนี่ยก็เพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะครับถือว่าทำเลเนี่ยดีมากๆเลยและถ้าเกิดว่าการเดินทางจากกรุงเทพนะครับผมวัดจากที่ขนส่งสายใต้ใหม่นะครับระยะการเดินทางเนี่ยก็เพียงแค่หนึ่งร้อยสิบแปดกิโลเมตรเท่านั้นแล้วก็พื้นที่บริเวณแถวนี้นะครับยังไม่เคยมีประวัติในเรื่องของน้ำท่วมด้วยนะครับนี่ครับพาลูกค้ามาดูแนวเขตด้านหลังกันเลยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นนสสามกนะครับแต่แนวเขตก็ชัดเจนตรงด้านเนี่ยจะมีเสาหลักอยู่ต้นหนึ่งนะครับพ่นสีสเปรย์สีแดงๆเอาไว้นะครับแล้วก็ด้านข้างกับเพื่อนบ้านเนี่ยก็จะมีแนวรั้วลวดหนามนะครับที่ขึงเอาไว้แนวเขตแล้วก็จากบริเวณเขตนี้นะครับก็จะตรงไปจนถึงบริเวณด้านหลังกำแพงของบ้านหลังเมื่อกี้ที่เราดูกันนะครับด้านหลังของแปลงเราเนี่ยเป็นพื้นที่ของคนกรุงเทพที่เขามาซื้อเอาไว้แล้วเขาตั้งใจจะทำโคกหนองนานะครับแต่ว่าตอนเนี้ยเขายังไม่ได้พัฒนาไปเพิ่มเติมนะครับผมบ้านหลังเนี่ยถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยอยากให้ลองเข้ามาดูจริงๆเลยนะครับ และสำหรับคนที่สนใจบ้านหลังนี้นะครับแนะนำว่าลองเข้ามาชมดูนะครับแต่รบกวนขอลูกค้าเนี่ยแจ้งนัดล่วงหน้าสักหนึ่งวันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะให้คนเนี่ยมาเปิดประตูบ้านดูให้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เผื่อมีเพื่อนพี่น้องคนไหนนะครับที่กำลังสนใจที่ดินลักษณะประมาณนี้อยู่นะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับในช่อง YouTube Channel นะครับทำเลดีที่ดินราชบุรีและทั่วไทยสำหรับวันนี้ผมณัฐชนนและทีมงานทำเลดีนะครับจากลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย